ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่า เออ ผมเนี่ย เดินกลับตั้งแต่ ไอ ดี โฟร์ ตอนนี้อยู่บนสะพานตากสินอ่ะ เพื่อที่จะเดินมารถมอไซค์ เพราะเพื่อน เพื่อนไม่เห็นกว่า เห็นเพื่อนตัวเองอ่ะ แต่ทำไมวะทำไมกูให้ใจเพื่อน แต่เพื่อนมันกลับเห็นผู้หญิงดีกว่า แม่งกลัวไม่ มันมีเยอะแยะ กูไม่เข้าใจนะ นี่เหรอครับว่าเพื่อน แต่เพื่อนไม่เห็นกว่าวะ คนทำไงดีวะเพื่อนแบบเนี้ย กูไม่มีตังค์อ่ะเออคือกูเที่ยวหมด ตังค์กูหมด เออเพื่อนบอกมีตังค์กลับพร้อมกัน แต่พอถึงเวลากลับ ไม่ไม่กลับ รอ กัน รอคนนู้นคนนี้คนนั้น แม่งลงมาจากผับแล้วแม่งยืนคุยกันอ่ะยืนคุยกันทำเหรอ เออกูเข้าใจแล้วว่าเออกูไม่มีตังค์ไง แต่ทำไมเพื่อนไม่เพื่อนไม่พากลับวะ แต่ทำไมตอนไปไหนมาไหน กูพาไปไหนมาไหนได้ เพื่อนมีปัญหากูรีบไปหาเพื่อน แต่เพื่อนกลับทำแบบนี้นี่กับกู มึงเชื่อปะ กูก็เสียใจอ่ะสำหรับคำว่าเพื่อน นี่เหรอวะ นี่เหรอเพื่อน นี่เหรอเพื่อนสำหรับพวกมึง แต่พวกมึงกลับมองข้ามหัวกูทุกคน เสียใจอ่ะ เสียใจจริงๆสำหรับคำว่าเพื่อน ขอบใจพวกมึง กูรู้แล้ว ว่าเพื่อนไม่เห็น กว่า กูเข้าใจ กลัวไม่ ขนาดนั้นเหรอ เคี้ยวหนมแล้วงี้ แต่มึงกลับมองกูโบ กูเสียใจว่ะเพื่อน